นั้นถ้าเราทำสมาธิมากๆเราจะอายุยืน พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวไป ในโคจรซึ่งเป็นวิสัย อันสืบเนื่องมาจากบิดาของตน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายเที่ยวไปในโคจร ซึ่งเป็นวิสัยอันสืบมาจากบิดาของตน จักเจริญทั้งด้วยอายุ จักเจริญทั้งด้วยวรรณะ จักเจริญทั้งด้วยสุข จักเจริญทั้งด้วยโภคะ จักเจริญทั้งด้วยพละ จะเป็นผู้มีโภคะมากด้วย ดังนั้นนั่งสมาธิก็เป็นเหตุให้ ได้มาซึ่งโภคะนะ ศีลก็ให้ได้มาซึ่งโภคะ ทานก็ให้ได้มาซึ่งโภคะนะ ก็ นี่เหตุปัจจัย ภิกขุทั้งหลายในเรื่องของอายุมีอธิบายอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยฉันทะ สมาธิปทาน สังขาระ เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิปทานสังขาระ เจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยจิตตสมาธิปทานสังขาระ เจริญอิทธิบาทประกอบด้วยวิมังสาสมาธิปทานสังขาระ เธอนั้นเพราะเจริญอิทธิบาทสี่เหล่านี้เพราะกระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ เมื่อปรารถนาก็พึงตั้งอยู่ได้ถึงหนึ่งกัป หรือเกินกว่ากัปหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นอธิบายในเรื่องอายุของภิกขุ การเจริญอิทธิบาทสี่เป็นเหตุให้อายุยืนนะ เป็นเหตุให้เจริญด้วยอายุ ก็เพราะอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายในเรื่องวรรณะของภิกขุ นะมีอธิบายอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในปาฏิโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นในโทษ นะ มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องวรรณะของภิกขุ ภิกขุทั้งหลายในเรื่องสุขของภิกขุมีอธิบายอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวก บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดมีขึ้นเพราะวิตกวิจารสงบไป ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติมีสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกาย เพราะปิติสิ้นไปบรรลุตติยฌาน ที่อริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข บรรลุจตุตถฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ และดับโสมนัส และโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ภิกขุทั้งหลาย นี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องสุขของภิกขุ สุขนี้เป็นสุขอันเกิดแต่สมาธิซึ่งเป็นสุขที่พระศาสดาตรัสว่าไม่ควรกลัว ควรกระทำให้มากเจริญให้มาก แต่สุขที่ควรกลัวเนี่ยพระองค์บอกว่าคือสุขอันเกิดจากรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสนี้เป็นสุขที่ควรกลัว ไม่ควรทำให้มากเจริญให้มาก พวกปริพาชกเขา ตำหนิ กลุ่มของพระศาสดาของเราว่า เป็นผู้อยู่ด้วยการเสพสุข พระศาสดาบอกว่าให้ตอบว่าจริง เราเสพสุขด้วยสมาธิ นะ เป็นสุขอันเกิดจากเนกขัมมะการหลีกออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน นะ เวลาเราเนี่ยมีจิตที่ปราศจาก ความพยาบาทความเบียดเบียนจิตที่ปราศจากกาม คือความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย เราจะได้สุขอื่นที่ทดแทนคือสุขอันเกิดจากสมาธิ นะเป็นสุขที่ปราณีตกว่า และจะมาชดเชยสุขอันเกิดจาก กามสุขได้ สุขนี้ไม่ควรกลัวควรทำให้มากเจริญให้มาก อย่าไปกลัวที่เขาบอกจะติดสมาธิ นะพระศาสดาตรัสว่าอย่ากลัว นะการไม่ติดสุขอันเกิดจากสมาธินั้นทำอย่างไร นะ พระองค์ให้เห็นความเสื่อมไปความจางคลายความเสื่อมไป ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะไม่ใช่ว่าไม่ทำต้องทำ แต่ทำแล้วก็ให้รู้ว่า สมาธินี้มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เป็นของไม่เที่ยงอีกเช่นกัน ตัวสมาธิพระศาสดาไม่เคยตรัสว่าใช้เป็นเครื่องวัดความเป็นอริยบุคคลขั้นใด การจะเป็นอริยบุคคลได้นั้นจะต้องเห็น สัจจะแห่งการเกิดขึ้น และการดับไป สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปจัดว่าเป็นปัญญา หรือเรียกว่าเป็นวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือปัญญา ปัญญาอะไร นะปัญญาที่เห็นสัจจะแห่งการเกิด และการดับ การเห็นการเกิดการดับนี้เรียกอย่างว่าเป็นนิพเพธิกะปัญญา แปลว่าปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นปัญญาเครื่องตรัสรู้ นะ ทำให้เกิดการตรัสรู้พร้อม ตรัสรู้รู้อะไร รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นนามก็ตาม องค์ความรู้ตรงนี้จึงเป็นองค์ความรู้ที่เรียกว่าเป็นอริยะ ดังนั้นตอนทำสมาธิหรือทำสมาธิได้มากได้บ่อยได้เชี่ยวชาญชำนาญนี้ยังไม่ได้เป็นอริยะ แต่ถ้าขณะที่ทำสมาธินั้นพระองค์บอกว่า เธอนั้นตามเห็นซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน นะ เธอดำรงจิตด้วยธรรมเนี้ย นะดำรงจิตไว้อย่างนี้ นะมากๆมากๆเนี่ยก็สามารถน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ สามารถเข้าไปสู่อมตะธาตุได้เพราะอะไรเพราะเมื่อเราเห็นการเกิดการดับเนี่ย เราจะเข้าใจความเป็นอนัตตาของมันว่าสิ่งเนี้ยมันมีตัวตนชั่วคราว การเห็นตรงนี้ทำให้เราเกิดปัญญาว่า สิ่งที่เราเห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะขณะที่อารมณ์ที่เรารู้เนี่ยดับไป เรายังสังเกตเห็นมันดับไปเราไม่ได้ดับไปตามมัน เราไม่ได้ตายไปตามมัน เราลองถอยตัวเนี้ยตัวที่มองเนี่ยไปเรื่อยๆเราดูตั้งแต่รูปดับไป ดูเวทนาดับไป สัญญาสังขาร และรู้ว่ามีสิ่งที่ไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุนี้ แล้วมองเข้าไปอีกว่าสิ่งที่ไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุนี้คือวิญญาณก็เกิดดับอีกเช่นกัน เนี่ยเราค่อยๆ ถอนตัวเองเนี่ย นะจากขันธ์ทั้งห้า มาสู่ ความคงที่ความที่นิ่งที่สุด ที่เห็นขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมีการเกิดการดับ